สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มโชคพารวยหวยปลดหนี้นะครับเนาะผม แรงนี้ก็เป็นแรงของวันที่สิบแปด มกราคมสองห้าหกหกเนาะครับเนาะ มื้อนี้วันที่สิบแปด ฮานอยเฮาก็หลังจากฮานอยออกไปแล้วก็ มีหลายคนหลายท่านได้เฮได้ ปังได้แตกได้เด้งกันเนาะครับเนาะครับผม ครับผมมื้อนี้ไปเบิ่งฮานอย มัดรวมของวันที่สิบแปด ว่ามีแตกน้อยใดแน่นะครับเนาะไปเบิ่งกันได้เลยครับผมว่าแตกน้อยใดแน่ วันที่สิบแปดนี่แตกไป สามน้อยครับผมสามน้อย แตกเข้าไปที่สามน้อยนะครับเนาะ น้อยแรกไปเบิ่งกันเลยว่าน้อยน้อยใดเขานะครับเนาะน้อยแรก เฉพาะกิจแบบของมัดรวมนะครับเนาะสูตรมัดรวมผมมี ออกไปที่เจ็ดหนึ่งศูนย์ ข้างล่างศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ไม่มี น้อยมัดรวมไม่มีหนึ่งศูนย์ สองศูนย์สองก็ไม่มีนะครับเนาะ น้อยที่สอง น้อยพิเศษเนาะครับเนาะ บนออกสามสองศูนย์ ล่างออกห้าสอง สามสองศูนย์ สองศูนย์อยู่นี่บ่มี ห้าสองอยู่นี่บ่มีไปมีอยู่ไปมีอยู่พี่ครับไปมีอยู่สายด่วนห้าสองนี่ นี่ห้าสองนี่ ห้าสองนี่ สายด่วนห้าสองเลย เข้าตรงๆเลยห้าสองสายด่วนครับผม ครับผมห้าสอง เข้าไปที่ห้าสองนะครับเนาะ ห้าสอง หนึ่งหนึ่งน้อยแล้ว น้อยที่สองไปเบิ่ง น้อยปกตินะครับเนาะน้อยปกติว่าไม่แตกตัวใดแน่ปกติก็ออกสองแปดสองนะครับเนาะ สองแปดสอง จับคู่มีบ่สองแปดสองแปดสองบ่มี ล่างห้าสอง ห้าสอง ห้าสองเข้าอีกแล้วครับห้าสองเข้าอีกแล้ว แผลที่สอง เข้า สายด่วนคือเก่าครับผมห้าสอง แผลที่สองกับเข้าสายด่วน แผลแรกกับเข้าสายด่วนนะครับเนาะ ครับผมสุดยอดเลยครับนี่ห้าสอง ห้าสองตรงๆเลยนะครับเนาะ ห้าสอง ครับผมต่อไปไปเบื้องน้อยที่แตกอีกนะครับเนาะน้อย น้อย วี ไอ พี วี ไอ พี ออกตัวใดแน่ วี ไอ พี ออก สามศูนย์หก ล่างสามเก้า สามเก้ามีบ่อยู่นี่บ่มีล่างบ่มีสามเก้า มีแต่หกศูนย์ศูนย์หกเข่าเต็มๆเลยครับหกศูนย์ศูนย์หกตัววงให้พร้อมหกศูนย์ แต่ตอนนี้มันเป็นศูนย์หกเนาะก็เข้าตัวเจาะ ก็เรียกว่าเข้าเหมือนกันเพราะว่ามันเข้าตัวกลับเนาะเข้าตัวกลับเข้า นี่ ศูนย์หกนี่ หกศูนย์ศูนย์หกเขาเต็มๆเลยครับผม น้อยมัดร่วมเขา เข้าสามแผล ใช่ไหม สามเก้ามีอีกไหมสามแผล สามเก้าไม่มี เข้าไปที่สามแผลใช่ไหมหรือเปล่า สามเก้า สามเก้า วี ไอ พี บ่มีครับผมไปเบิ่งสายวิ่งรูดเนาะครับเนาะวิ่งรูดว่าเข้าตัวใดแน่วิ่งรูดเฉพาะกิจเข้าบ่มีศูนย์สองเจ็ดหนึ่งศูนย์ก็บ่มีอยู่นี่เฉพาะกิจบ่มีเฉพาะกิจเข้าเจ็ดแบบแยกเนาะครับเนาะวิ่งรูดแบบแยกเข้าเจ็ดนี่เจ็ดตรงๆเลยเจ็ดเจ็ดโอเคครับผมเจ็ดต่อไปแบบวิ่งรูดเนาะน้อยที่สองออกสามสองศูนย์หาสองน้อยพิเศษพิเศษสามสองศูนย์เข่าสามตรงๆเลยขีดให้สองขีดพร้อมเน้นพร้อมนี่คือตัวเด่นนะครับขีดสองขีดคือเน้นนะครับเด้อขีดสองขีดคือตัวเน้นนะครับผมขีดสองขีดคือตัวเน้นแล้วก็ไปเข้าหาสองอีกห้าก็เข้าอีกนี่พิเศษห้าก็เข้าอีกตรงๆเลยหานี่ห้าก็เข้าเหมือนกันห้าเข้าวิ่งรูดเข้าหาต่อไปน้อยปกตินะครับเนาะน้อยปกติออกสองแปดสองหาสองคือเก่าสองแปดสองอยู่นี่บ่มีแบบบ่รวมมีแต่อยู่นี่เข้าแปดครับผมเข้าแปดเข้าแปดตัวขีดให้ซ้อมเน้นพร้อมสองขีดเลยนี่แปดเข้าตรงๆเลยวิ่งรูดก็เข้าอีกหนึ่งแผลแล้วต่อไปน้อย วี ไอ พี เนาะ วี ไอ พี วี ไอ พี เข้าสามศูนย์หกกับสามเก้า วี ไอ พี สามศูนย์หกกับสามเก้าเข้าน้อยมัดรวมสามตัวเน้นให้ด้วยนี่ตัวขีดเส้นใต้แดงๆสองขีดเลยสามก็เข้าหกก็เข้าสองน้อยเลยหกก็ได้สามก็ได้ทั้งสามทั้งหกสองอันเลยเนาะนี่สามกับมาสองสองนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งหกกับมานี่ตัวหนึ่งเป็นเขาแล้วมาเขาตัวของมันโดยตรงได้สามอีกสามกับสองขีดอีกตัวนี้ก็ได้เน้นให้สามกับมาสามได้นี่โอ้สุดยอดเลยครับผมน้อยหนุ่มโชคว่าธรรมดานะครับเนาะสุดยอดสุดยอดเลยครับผมไผบ่ตามบ่เติมก็โอ้จักสิว่าจังใดนี่นี่ห้าสองนี่โอ้ยมื้อนี้ห้าสองสุดๆเลยห้าสองสายด่วนเข้าซุมื้อซุมื้อมีมื้อหนึ่งบ่เข้าเว้นเดียวมื้อเดียวบ่เข้ามื้อนี้เข้าสองแผลเลยสายด่วนกลับมาได้อยู่เด้ต่อไปไปเบิ่งหน่วยของวันที่สิบเก้านะครับเนาะว่ามีตัวใดแน่ไปเบิ่งกันเลยครับผมครับผมหน่วยวันที่สิบเก้าเนาะมื้ออื่นผมก็เฮ็ดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนี่หน่วยมัดรวมหน่วยแยกเป็นคือเก่านั่นแหละครับผมเป็นหน่วยมัดรวมกับหน่วยแยกคือเก่าแหละครับผมครับหน่วยมัดรวมไปเบิ่งว่ามีตัวใดแน่เนาะครับเนาะมีสองหกหกสามสามเจ็ดเจ็ดสี่สี่แปดแปดห้าห้าเก้าเก้าสองสองสี่แปดหกห้าสามเก้าเจ็ดวิ่งรูดก็มีห้าสองสามนะครับเนาะห้าสองสามโอเคเอาครับผมแคปหน้าจอได้ครับแบบมัดรวมครับผม โอเคครับผม ต่อไปไปดูนอยแยกนะครับนอยแยกนอยแยกนอยที่หนึ่งก็มีนอยเฉพาะกิจนะครับเนาะ นอยเฉพาะกิจก็มี วิ่งรูดเจ็ดแปดเก้านะครับเนาะจับคู่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแล้วก็แปดเก้าเลขสามตัวก็มีเจ็ดแปดเก้าฟันขาดไปเลยเนาะครับเนาะ ครับผม นอยที่สองเออน้อย น้อยที่สอง <laughs> น้อยสองมาเอาใส่ทั้งพี่ เอาเท่านี้ก่อนนะเอา ปกติ มันจะรวมกันเนาะนั่งปกติก็มีวิ่งรูดเก้าศูนย์หนึ่งนาะครับเนาะจับคู่กับเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสามตัวกับ ฟันขาดเก้าศูนย์หนึ่งไปเลยนะครับเนาะเอาแคปหน้าจอครับแบบ แบบสองเออแบบนี้มันจังไดทั้งสองอย่างเลย โอเคมุมสูงนะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอเลยครับ โอเคครับผมต่อไปไปดูหน่วยฝั่งนี้ มีหน่วยพิเศษ พิเศษก็มีตัวไหนก็มีวิ่งรูดสี่ห้าหกนะครับเนาะ วิ่งรูดสี่ห้าหก จับคู่กับสี่ห้าสี่หกแล้วก็ห้าหกนะครับเนาะ สามตัวฟันขาดสี่ห้าหกไปเลยครับผมหน่วยพิเศษ ครับต่อไปหน่วย วี ไอ พี นะครับเนาะไปเบิ่ง วี ไอ พี ว่ามีตัวใดเนี่ย วี ไอ พี วิ่งรูดสองสามสี่นะครับเนาะ สองสามสี่ จับคู่ก็มีสองสาม สามสี่ สองสี่แล้วก็สามตัว สองสามสี่ฟันขาดไปเลยครับผมเอาแคปหน้าจอเลยครับแบบมุมสูง แคปไปสองหน่อยเลยมันจะได้พร้อมกันเลย โอเคครับผม ไปดูภาพรวมครับผมภาพรวมมุมสูงเนาะ มุมสูงเลย มุมสูงเอาแคปหน้าจอเลยครับมุมสูงครับผม แคปหน้าจอเลยครับผม โอเคครับ โอ้ย อากาศก็หนาวหนาวครับผม <laughs> ไหลห้ำหนาว ก็เลยหนาวมีสิบเสียดจักหน่อยเสียงแสกๆนี่นี่ครับผมนี่แตกเมื่อวันที่สิบแปดเนาะครับเนาะ วันที่สิบแปดมีตัวไหนบ้างแตกตัวไหนบ้าง อะไรยังไงก็ให้ดูเลยว่าแตกจริง อะไรจริงเนาะครับเนาะ แตกอีหลีอีหลอบอเฮ้อแตกอีเหรียญเบิ่งเอารถครับนี่แตกบ่แตก นี่หลักฐาน <laughs> นี่หลักฐาน หลักฐานก็มีให้ทุกมือครับผมครับผมจังใดก็ขอฝากนี่ครับเด้อครับเด้อฝากช่องน้ำแน่ หนุ่มโชคพารวยหวยปลดหนี้เด้อครับเด้อช่องช่องทาง YouTube เข้าไปกดแชร์กดไลค์กด Subscribe น้ำแน่เด้อครับเด้อ เข้าไปแล้วก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมแน่ผมอยากมีหมู่มีพวกอยากมีคน เข้าไปให้ความ สนใจอยากให้คน ไอ้รู้แชร์ไปให้ผมนะครับผมแชร์ซอยกันเนี่ยแชร์ไปหลายๆให้คนได้รู้ได้จักได้เห็นได้เบิ่งนำให้เขาเจ้าได้มาถืกมาเอาเงินนำกันนี่ครับอย่าเบิ่งแต่เขาเจ้าเอาเงินหลายเอามาเอาเงินนำเขาเจ้านี่นี่ ยืนแต่เบิ่งเขาเจ้าเอาห้องเขาเจ้าห้อง เสียงน้อยเขาเจ้าแตกเขาเจ้าห้องว่าซั่นเขาเจ้าดีใจหนุ่มโชคพาแตกพารวย ไทบ้านก็แตกหลายคนอยู่ ห้องว่าซั่นว่าหวยลาวก็ห้องหวยลาวเข้าเจ็ดนะครับเด้อหวยลาวบ่เข้าบ่เข้าตัวเจาะเข้าเจ็ดอยู่วิ่งรูดเพราะว่า มันเอา จังไดล่ะมันเอาเลขละไทยมาออกสี่เจ็ดเนาะครับเนาะแต่ว่าผมก็มาให้ถือทางอยู่ดอกเจ็ด โอเค ครับผมผู้ใดอยากผู้ใดอยากได้ไอ้วงตัววงนะครับเนาะให้เข้ากลุ่มนะครับเด้อตัววงให้เข้ากลุ่มอันตัวนี้ไลฟ์สดบ่ทันบ่ทันวงให้ตัววงอะอยู่ในกลุ่ม ไลน์ นะครับเด้อมื้ออื่นเช้าก็สิเฮ็ดคือเก่าล่ะวงให้คือเก่าแต่ว่าตัวนี้ไลฟ์สดบ่ทันวงเพราะว่าเฮ็ดใหม่ๆอยู่บ่ทันวงให้อยู่ ตัววงก็ต้องเข้ากลุ่มพระเอกพระเอกได้เลขเข้ากลุ่มเลขเน้นเลขวงวงให้ตัวใดก็ออกตัวนั้นครับเห็นบ่ วงสามบ่เน้นสามก็ออกสามเน้นแปดก็เข้าแปด นี่เน้นแปดเข้าแปดเน้นตัวใดออกตัวนั้นสามนี่มื้อนี้สามเข้าบักหลายเลย สามนี่สามสามน้อยไป น้อยมัดรวมกับเข้าสามสองอันนี้สามก็เฮ็ดให้กับเขาคือเก่า มาตัวนี้สามอีกกับเขาคือเก่าน้อยนี่ พุ่นน่ะ เข้าทุกอย่างเลยครับผมน้อยของหนุ่มโชคสามนี่อู้ยมื้อนี้วิ่งรูดเอากระตาใส่เลยเนาะ เอากระตาใส่เงินเลย ครับผม มื้ออื่นก็แตกคือเก่าครับมื้ออื่นก็แตกคือเก่า หวยไทยผมเฮ็ดได้แล้วล่ะหวยไทยผมก็บ่ทันปล่อยเด้อหวยไทยจักสิปล่อยมื้อใดหวยไทยแบบปล่อยต่องวดโลดมันจังมันจังขลังเนาะมันจังแม่นคืองวดก่อนนี่ให้สี่เจ็ดตรงๆเลยเฮ็ดตัวแดงๆก่อนหมู่เลยรัฐบาลไทยผมเขียนไว้เลยพร้อมแล้วมาให้โค้งสุดท้ายอีกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งป๊าดเข้าคักเข้าแน่ มาหาหนึ่งเก้าอีกเลขอันโหราศาสตร์อีกเฮ็ดเลขอันเลขดวงประจำอันวันผมอีกเข้าอีกผมก็ส่งให้เบิ่งอยู่เด้เหมือนว่าผมบ่ส่งหลักฐานก็มีอยู่ ห้าหนึ่งเก้าผมก็บ่ได้ซื้อห้าหนึ่งเก้ามันก็ขีดตรงๆเลยห้าหนึ่งเก้าเพิ่นให้ตรงๆเลยห้าหนึ่งเก้าสุดยอดคือกันหวยไอ้ดวงประจำวันผมก็ได้ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ สิบเก้าเนาะครับเนาะวันที่สิบเก้ามื้ออื่น จังไดก็ขอฝากไว้แหน่ทั้ง ไลน์ ทั้ง YouTube นั่นแหละเข้าไปกดแชร์กดไลค์ ไลน์ก็แชร์ให้นำแหน่ครับผม ไลน์ก็ได้ ให้คนมาเข้ากลุ่มนำแหน่ผมก็อยากได้สมาชิกอยู่เดะเนาะ ครับผมคลิปนี้ก็ จังไดก็ ยาวจักหน่อยแล้วก็ขอรบกวนพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ จังใดก็ ขอ กล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ครับผมนอนหลับฝันดีฝันเห็นเลขตัวงามๆฝันเห็น หน่วยตัวเด้งๆนะครับเนาะฝันเห็นหนุ่มโชค แนวทางหนุ่มโชคมันเด้งอยู่แล้วครับผมจังใดก็มามามาตามมาติดตามนะครับเด้อเพราะว่าดีกว่าเราไปเล่นแบบซุ่มๆเล่นแบบแบบมีแนวทางมีคนให้แนวทางดีๆมีอาจารย์ที่เขาแบบชำนาญการแบบชำนาญการที่เฮ็ดกับหวยกับเลขเนาะเขาเฮ็ดมาหลายปีแล้วเขาก็เลยชำนาญเรื่องฮานอยนี่ผมบ่ต้องห่วงดอกผมเข้ามาหกสิบสิเข้าเจ็ดสิบวันแล้วนะครับผมบ่ได้เฮ็ดสถิติไว้หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปดแล้วล่ะหลุดสองมื้อ จากมื้อลอยกระทงมานี่ฮอดมื้อ ปัจจุบันนี่จักมื้อมื้อนี้ผมบ่รู้ จากวันลอยกระทงนับมาเลยว่ามันกี่เดือนแล้วกี่วันแตกติดต่อกันเลยหลุดแค่สองวันเอง ยังไม่มีใครทำได้นะครับเนาะโอเคครับผมสำหรับคืนนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์นะครับเนาะโอเคครับผมสวัสดีครับ